มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องถ่ายถ่ายมาแล้ว
อุ้ยโอ้โห
เบิ่ง action ขั้น action ขั้น
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วกุ้งพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เอาฟังนี่ก็มา
มาแล้ว
เอา และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เรือแตกครับ ต้องได้มาซ้อมอีก เรือก่อน เรือหัวน้ำเขา
เรือรั่วครับน้องมีอุปสรรคพี่น้อง เรือหัวเรือหัวครับ
อุปสรรคมัน มือมือมือไอ้ท่อหอนเห็นมั้น่ะ โอ้ยหัวลงเบิดเลยท่อ คือน่ะกดไป นั่นแหง เออหอยมือ มันนั่นแหงได้ละ เดี๋ยวมันเครื่อง เล่นเราแล้ว เรือเล่นเราแล้วเรือ
เอามีเอาพลาสติกอีก มาอีกแล้วน้องสวัสดีครับผมมื้อนี้
เสียงดังแท้
แก๊งค์ สอง ซาวค์ ออกล่าแล้วครับผม
มือไรที่เลือดแตกครับ
ออกตามหากุ้งยักษ์กุ้งยักษ์พี่น้อง นี่เบิ้งครับ รีวิวเหยื่อครับพี่น้อง ไม่เหมือนใคร
เอ้ยหันนั่งหันไหนนั่นหน่อยนะหัวใจนะ
ครับครับ
มันสิหันลำบากมันไปจอดก่อน
ใส่เดือนแดงพี่น้อง มีหมองนี้หมองเดียวครับเนี่ยหาได้เบิดปีพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเพาะเลี้ยงครับพี่น้อง นี่
แตกกู
ครับผม
เลือดแตก
ถ่ายสมาชิกนี่ครับธรรมชาติ
ที่ดูครับ
เออเออเออ พันเดียว
อ๋อ
พันเบี้ยวพันเบี้ยว
พันเดียว
คนพายเรือ
โอเคครับผมไป
จากคลิปที่แล้วครับที่เขาลงเอคลิปตกกุ้งไปได้กุ้งมา
ไปแล้วนะ เมื่อกี้เรือเรือแตก
เอฟซี
ทอมเรือ เรือไทยประดิษฐ์
เนี่ยเดี๋ยวลองเขามุมเหนียว
เอฟ ซี เพิ่นอยากกินกุ้งครับมาจากสมุทรปราการ
นั่นนั่นขั้นเบ็ดขั้นเบ็ด
เออ ก็เลยออกมาหาลาให้ครับผม
ก็เลยอืม จักสิได้บ่ได้หรอก
เออ เออเออ เบ็ดกองมือน้ำนะปัญหามัน ลอยพี่น้อง
หมายแรกลงเบ็ดเรียบร้อย
เมืองข่อยปานนี้บ่ทันถึงดินอยู่
ยีไปไกลมันนี่
นี่ครับ
การน้ำเรา
ปลาปลากินแล้ว
โอ้ถึงแล้ว เบ็ดมากองกันจุ่มกลุ่มอยู่มึงเดียว
โอเค
น้ำ
ตัว
น้ำไหลรุนแรง
น้ำขึ้น
น้ำแห้งเนาะ
หลายกว่าเก่า
ไหล
น้ำมันเข้าอยู่นะ
แน่นอนหนึ่ง
มาแล้ว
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 อุ้ยโอ้โห
เบิ่ง action ขั้น action ขั้น
มาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เอาฟังนี่ก็มา
มาแล้ว
โอ้
ครับ
โอ้ยโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ของแท้ครับ
โอ้
หมานหมานหมานพี่น้อง
เอาถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่น้ำถ้าพี่น้ำนี่
เพิ่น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 
โอ้คันนี้ก็มาปะนี่โอ้
มาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
โอ้
ใส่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 
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เอ้ย มาเว้ยเอาโอ
แต้มสองแต้มสองพี่น้องมาแล้วครับผม
แล้วข้องเขาคือเงียบ
เอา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 
เออ
เดี๋ยวดีบื้อเดี๋ยวดีขายเดี๋ยว
โอ้โอ้
เอาละครับพี่น้องเอ้ยเหยื่อของเข้ารายการพี่น้องเหยื่อ
อืม
เลี้ยเดือนแดง
ในตำนานครับผม
เนี่ยยัง
เหยื่อใส่เดือนแดงครับผม
เนี่ย
ใส่เดือนตกกุ้งโดยเฉพาะครับพี่น้อง
ใส่ดอนเสือเดือนเอ้ยใส่เดือนตุ๊กกุ้งโดยเฉพาะเลยครับผม
อืม
ปลากระมานพี่น้อง
แต่ของเขาคือหมานครับพี่น้อง
โอ้
โอ้
อุ้ย
ใส่งามว่ะ
นี่ครับพี่น้องเบิ้ง
ว้าวว้าวว้าว
เบิ้งแขนพี่น้องเบิ้งแขน
เออเออโอ้
เออ
ยติดติดติด
เบิ้งเบิ้งแขนพี่น้องเบิ้งแขน
อืมตัวนี้ตัวนี้ไง
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สอง สองตัวแล้ว เออครับผม ครับผม
ไอ้ใส่ตีนกูอีกเออเอา
ครับไส้เดือนไส้เดือนแดงสำหรับตกกุ้งอย่างเดียวนะ
มาแล้วมาแล้ว มีขายครับมีขาย
มัน มันแล้วแล้วแต่
เฮ้ยยังยังยัง
เอาเอา เอาหมอ
แล้วแต่น้ำครับ
เอา
อืมครับ
ไปเนี่ย
เออ
มันมันแล้วแต่น้ำแล้วแต่หมายครับ
อืม
ขี่กี่เดือนเก้าห้องยังครับใส่ตัวเก้า
ถ้าเป็นหมายบางประกงก็ กุ้ง
มันมันไตออกไปแล้วครับคุณนะ
โอ้ยมุ้ย
เฮ้ยไม่ออก ยากอยู่ อะไรครับ อะไรนะ
บ่รู้
มีตอดมีตอด
โอ้
หืมเฮ้ยตอดตอดไปตอดวะ
อ้าวตีลงไหมเอาไหมเอาไหม
ไปให้ตอด น่าจะเป็นปลาวะ
นั่นรอกู
เริ่มคันแล้วที
เริ่มคัดของ
มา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 
มีปลามีปลา
ปลาครับปลา
หยัง
โอ้ย
ปลา
จะหูว่าป่าเนี่ย
คอย
เงาเบิ่งในน้ำนั่นน่ะ
ปลาไม่นานเนี่ยนะ
โอ้ย
ปลาลำแขก
ปลาลำแขกครับ
ปลาขยง
น้อง
อืม
ปลาขยงครับพี่น้อง
เออเออเออ ไอไปลงไป
ใส่เดือนแดง
ไป
มีทั้งปลาได้ทั้งกุ้งครับ
ลงไป
กุ้งกับจับปลาตอดดี
โอ้
แต่สีนี้เนี่ยมันกินมาครับ ปลานี่ตอดตีที่หายไปหมดเลย ตอดตอดลงไปกับตอดตอดซ้ำเผิงซ้ำแตนตอด
ยายเกา บ่ถิ่มครับ สามมันครับ
ไหว
ขวาตัวขวาตัว
เขาเขามาสองแต้มคนละแต้มหมดเลย
นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ย
อยู่ข้างบน
เฮ้ยกุ้งมันอยู่น้ำไหลลึกๆ
เอาครับอืม
เอาครับ ไปแล้วเฮียเด็ด
เอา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 
อืม
มือสั่นบ่
มือสั่น
สั่นพี่น้อง้
โอ ย
มีมือสั่นบ่
อืม
ของตะกล้องครับมื้อนี้
ปลาแค่ไงไงอืม
ของตากล้องของตากล้อง
โยนใส่ใครล่ะ
เออ
เออเอออย่าดึงอย่าดึง
มันบอกอย่างมัน
พ่อเนี่ย
ตอดแตกตอดแตกตอดวัดตอดแตก
แล้วพี่น้องแต้มสามแต้มสาม
สวยๆงามๆ
ใส่ใส่สวยใส่สวย
ใสสวยใสสวย
แต้ม
เย้
ใสสวยครับ
แต่ตัวนี้ไอ้นี่หายวะ
กามหายกามหาย
กามหายผู้ใดเอา
บ่สมบูรณ์จักผู้ใดเอากลับไปเออ
อ้าวนะครับ ได้ครบพรานแล้วครับตากล้องก็ได้ครับ
ตากล้อง ตา
แล้วกอง
ตากล้องเตรียม
พี่น้อง
ได้ปลา
โดดน้ำเลย
ต้องโดนน้ำ
เมื่อกี้เอาบนน้ำรวมบนน้ำรวม
เฮ้ยนับครับร่วมเหมือน
โอ้ยปวด
ตากล้องเตรียมโดดน้ำนะครับ
ตากล้องเตรียมโดนน้ำ
พี่น้อง เตรียมเตรียมโดดน้ำครับยังไม่ได้สักตัวนะครับ
อ่ามาอีกหนึ่งตัว
นายพรานครบทุกคนแล้วครับได้คนละตัวแล้วครับ
ไป
เออเออนี่
ผ่านผ่านครบแล้วผ่านครบ
ครับ
หลั่นคล่องเลยห้องเนาะมาแต่รอบ
จนเขาอู้สุ่มหามันเป็นหากัน
มาแต่รอบได้เพราะอายเลย
ว่าสิใหญ่ไหมลงอีกหน่อยก่อน
อืมมันสิใหญ่ไม้อยู่ให้ไหม มันตึกตึกจะโดนแล้ว
มันกินโดนแล้วบางช่วง
มันตึกตึกจะโดนแล้วโอ้ แต่มันบ่ติดนะ
ปลา ปลาปลาปลา ปลาปลาโอ้เหยื่อสีไข่เดือนแดงเขานี่ทุกอย่างอีหลีพี่น้องครับผม
ทุกอย่างเลย
ครับ ทุกอย่างได้ทุกอย่างครับพี่น้องทั้งปลาทั้งกุ้ง เอาแล้วกุ้งมาอีกแล้วกุ้งมาอีกแล้ว
กุ้งมาอีกแล้วกุ้งมาอีกแล้วกุ้งมาอีกแล้วใช่
เอา
ลุดลุดลุด
หลุด
โอ้ย
เพิ่มไข่กลุ่ม
หลุด
เออว่าสิทายกุ้งกุ้งใหญ่
เป็นไง
ลงติ๊กต็อกได้เลยเลยนะ
อะไรเงียบเลยไงก็ มือลืมด้วยกัน นี่คือเกยพุ่นอ่ะเออ แต่มันกด ลืมไป
ได้กินนี่ เอา
บ่กดเลย
ไม่ไม่ เออ
เอามีเนื้อเนื้อครับมีเนื้อเนื้อแต่ไม่รู้ว่าเนื้ออะไร เนื้อผมหรือเปล่าลูก
งานมือนี้ครับพี่น้อง จาก ลงมามือเศร้า
ใส่เวลาประมาณ
จนฮอด สี่โมงแรง
ประมาณหกชั่วโมงครับพี่น้อง
อืม
ได้แค่นี้แหละครับ
อืม
นี่
เนี่ย
นี่ เอฟ ซี เพิ่นมาจากสมุทรปราการ
เอกเอฟ ซี มาจากสมุทรปราการครับเนี่ย
ที่มาจากนู่นกัน
อยากสิกินกุ้ง
ก็เลยอยากกินครับอยากกินกุ้งครับมื้อนี้เลยจัดให้ครับนี่
สมใจ
เนี่ยจัดให้เขาครับผมอ่าได้กินสมใจครับพี่น้อง
แม่น้ำมิลิหายาก
ฝากช่องหน่อยเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แน่ เพื่อนฝูงหรือพี่ญาติพี่น้องทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับครับขอบคุณหลายๆ
ครับผมสำหรับมื้อนี้
ก็ มื้อนี้ก็ขอลาแค่สำนี้นะครับเด้อครับเด้อ